หวานเจี๊ยบเลยพี่พี่พี่ อ่าองุ่นกินได้แอปเปิ้ลสิบบาท
สิบห้าบาท
ซื้อได้เลยนะจ๊ะซื้อได้เลยนะจ๊ะราคานี้ซื้อได้เลยแล้วพี่แล้ว
มัคคารี่มัคคารี่
ใครยังไม่มีผลไม้แล้ว มามาลูกค้ามา
สีม่วงนี่เท่าไหร่สี่สิบบาท
มาแล้วลูกค้าแล้วก่อนจะกลับบ้านแล้วพี่แล้ว ส้มหวานส้มไต้หวัน
มันบานหมดแล้วบาคารี่เนี่ย
เลือกเลยพี่เลือกเลย
ลูกนี้บานไหม
สิบบาท
อืมจนบานหมดแล้วร่วง
แอปเปิ้ลสิบบาท
พริกนี่ขายไงเนี่ย พ่อค้า พ่อค้า
บาทเลยพี่สาวอร่อยมาก
ขายอันนั้นยี่สิบอันนี้